สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ มา อี พี สองนี้นะคะ หลังจากเราไปดูเจ้าพารวยเชือกแรกมาแล้วนะคะ อี พี นี้ก็จะเดินทาง อ่า มุ่งหน้าไปดูเชือกที่สองต่อไปนะคะ ที่อะไรนะ
ท่าสองยาง
ท่าสองยางนะคะ ที่อำเภอท่าสองยาง จังหวัดอะไร
จังหวัดตากครับ
จังหวัดตาก อ๋อ ท่าสองยาง จังหวัดตาก เมื่อกี้อยู่ที่ อ่าแม่เสรียง
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน ตอนนี้ข้าม จะไป อ่า ท่าสองยาง จังหวัดตากต่อนะคะ แล้วก็โชเฟอร์ของเราก็เปลี่ยนมือแล้วนะครับ ตอนนี้จากมือหนึ่งกลายเป็นมือสองแล้วนะคะ
มาหนึ่งนอกไปแล้ว
วันนี้
มือหนึ่งก็ โอ้ย
วันนี้ดีไม่ดีจะได้ดูสี่ตัว
มือมือสองมาเจอ มาเจอของจริงครับ
โอ้ มือหนึ่งดี มือหนึ่งได้พัก แต่ว่ามือสองมาแบบว่า เหมือนอะไรนะเขาเรียกอะไร ทดสอบ
level up level ขึ้นมา
up level เลยนะครับ ทางแบบสุดโหดมาก แบบลงก็ลงแบบขึ้นก็ขึ้นแบบโค้งก็โค้งนะคะ อยากจะไลฟ์บรรยากาศให้ชมเหลือเกินนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์ไม่ว่าจะเครือข่ายอะไรคือไม่มีเลย ไม่มีสัญญาณ ดูว่ามันมีหมอก และอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือฝนตกด้วยนะคะตอนนี้ อืม อืม รถเราเวลาแบบลงแบบเนินแบบไกลๆก็ต้องใช้แบบเปลี่ยน เปลี่ยนเกียร์นะ เปลี่ยนเกียร์ จากออโต้เป็นอะไรนะ
manual
manual เขาว่า
อืมเป็น manual
เออ manual นะคะ เพิ่งเข้าใจก็วันนี้แหละค่ะ เกียร์ manual เนี่ย อืม โอ้ แต่ธรรมชาติจริงๆ คือเราเหมือนเราอยู่บนภูเขาเลยนะทางเนี่ย คนมาทำเส้นทางไว้เนี่ยก็สุดยอดมากเลย ดูอ่ะ มี มีแบบไอหมอกน่ะ เขาเผาไฟบอกหรือว่ามันเป็นหมอก
ความเย็นครับ
อ๋อ เนอะเหมือน
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ไอน้ำมันเหมือนควันไฟเนอะ
ไอ้น้ำจากเขา อืม
มันเหมือนควันไฟนะคะ อยู่บนแบบภูเขาอ่ะ
ตุ่มเราตุ่มกันเหรอ
รถใครเป็นไร
เออตายรีวิวฝั่งพม่าว่า
อืม ไหน
แม่น้ำกัน
โอ้ ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งพม่าเลยนั่น
โอ้ ฝั่งนู้นเขาบอกว่าจะเป็นฝั่งพม่านะคะนุ่น เป็นแม่น้ำอะไรกั้นนะ
แม่น้ำเมย
แม่น้ำเมย
แม่น้ำเมยกั้นไว้นะคะ เป็นฝั่งพม่าฝั่งนู้น โอ้ แสดงว่าเรามาใกล้พม่าแล้วนะคะ
เลาะเขตเดนนะ
สุดเขตแดน อืม อืม ดูทางครับดู นี่โค้งด้วยแล้วก็ชันลงไปด้วยนะคะ อืมอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า อ่า เชือกที่สองจะอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจคชลักษณ์กัน คชลักษณ์แรก ผ่านไปแล้ว เจอ อ่า เชือกที่สองต่อไปนะคะ โอ้ ดูอะดูดู ดูไอหมอกนะคะนนบรรยากาศสุดยอดมากเลย อ่า ลงไปแล้วครับ ตอนนี้ดูดูอะดูทางนะคะ โอ้โหนนลงปุ๊บแล้วก็โค้งอีก อืม ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าฝนตกถนนลื่น
ดีครับยางใหม่
โอ้ดีนะที่ยางใหม่ถ้ายางนั่นนะ
เรด
นู่นนู่นดูอ่ะ โอ้โห
ดิบดิบ แต่อย่างนั้นดิบ
เออใครสอนว่าดีที่เป็นยางใหม่
ในนี่นี่ในในสัตว์โลกเนี่ยเลย
อะไรช้างนะ
แต่ก่อนเขาจะผูกช้างไว้แถวนี้นะครับ
อ๋อแต่ก่อนควานตั้มบอกเขาจะผูกช้างแถวนี้
นี่ตรงนี้นี่ผูกแต่
แถวนี้เขาจะเลี้ยงช้างใช่ไหม
ครับนี่เขาผูกแต่นี่ละไปนู่นเลย เห็นไหมนี่เขาก็คอยมากิน
อ๋อ มีที่ผูกช้างตรงนี้นะคะแต่ก่อน
นี่น้ำมันมาเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นสะพานลัดมานี่หมดทะลุไปนู่น
อืม
น้ำป่าครับนี่ไหลออกมาวิ่ง
อ่าอ่าอ่า
เห็นไหมถ้าเจอฝนจริงๆเนี่ยมาไม่ได้ครับดูอ่ะคอนมันลอยเต็มอยู่
โอ้ นี่นะ
เออคอนมาจากบึง
ถ้าฝนแบบตกหนักๆเขาว่าสามารถดินสไลด์ได้เลยนะแถวนี้ ดินสไลด์ขอนไม้อะไร มันจะสไลด์ตกลงมาอันตรายมากๆนะลงอีกแล้ว โอ้ว่าจะไปให้ดู พารวยเชือกต่อไปนะ ดูทางก่อนนะ อี พี นี้ มันรู้สึกว่า ลุ้นๆเหลือเกิน ดูมันเป็นเทาด้วยเนาะ
อืมรถไม่ค่อยวิ่ง
เออ โอ้ว่าสิบล้อมาเนาะ
นั่นแหละ
ไม่อยากจะพากและบรรยายเลยนะคะนี่ เป็นแบบเทาๆแบบ เพราะว่าอยู่นี่มันชื้นเนาะ ทีนี้มันจะ
บางทีต้องจ้างเขาขี่ไปนู่นครับไปขึ้นอยู่แถวท่าสองยาง
ยางอะไร
จ้างคนเขาขี่ทุนว่าซื้อช้างอยู่นี่แต่จ้างเขาขี่ไปนู่นรถมาไม่กล้ามา
เออเออ ขี่ เออ ขี่ช้างจากนี่ออกไปขึ้นรถอยู่นู่น
ครับประมาณสามสิบสี่สิบโล
โอ้แต่มันก็ต้องอย่างนั้นแหละเนาะ รถไม่กล้าหรอก
ว่านี่ตั้งแต่นี้รถไม่มาแล้วนี่เห็นไหมตะไคร่มันขึ้นเต็มเลย
อืม เนี่ยตะไคร่ขึ้นเต็มเลยนะคะ ทั้งสองข้างทางเลย ทั้งสองเลนเลย รถใครเขาแรงเขาก็ปี๊ดป๊อดปี๊ดป๊อด สำหรับเจ้าถิ่นเขาก็แบบว่าชำนาญทางเนาะ เขาก็จะวิ่งแบบโอ้โหตีโค้ง สวิสวัสดได้ส่วนเรานะคะ ต้องเบรกแล้วก็โค้งนะคะเพราะว่าไม่ค่อยชำนาญนานๆจะมาที
นานๆจะมาทีตั้งแต่มาเลยนานๆจะมาที
<laughs> เอาสำหรับบางคนเขานานๆมาทีแต่สำหรับเรานี่เป็นครั้งแรกนะคะ นี่ดีกระท่อมอะไรเขานี่ ก็ขายอะไร ไม่มีอะไรขายเลย อ่าเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วโอ้ ไปสวนนอนอิ่มยังเนี่ยมันเป็นแบบ ก็เรียกอะไรขี้เถ้าเถ้าบ่ เถ้าเขียวเขียว
ไข่
ตะไคร่
ไข่น้ำจับ
ตะไคร่ตะไคร่น้ำเขียวเขียวก็จับทาง ทำให้ถนนลื่นได้ แต่ป่าไม้แถวนี้สมบูรณ์มากนะคะ เพราะว่าช้างนี่มีแต่อาหารช้างทั้งนั้นเลยนะคะ ขึ้นไปอีกแล้ว
ไปซอเจียงในมวยซออาเท่าหกโลหกโลกี่ไรเงี้ยผม เราบอกว่าเท่าหกโลนะตัวนี้นะ
บ้านท่าสองยาง มันใกล้จะถึงแล้วตัวนี้ไม่ใช่ไหม
อืม อามัน
เออ โอ้พี่ก็สุดยอดก็ทะลุกันแล้วทุกที
ใกล้จะถึงท่าสองยางแล้วไหม
ครับ
อ่าใกล้จะถึงท่าสองยางแล้วค่ะ อีพี
น้ำมนต์
นี้ให้ดูเส้นทางก่อน ไปสดของเรา ได้สักงีบหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เริ่มออกมาดูทางแล้ว ตั้งแต่เปลี่ยนมือสองมาเขางีบมาได้สักพักนะครับตอนนี้ อีดู
โอ้ไล่เลยนะเฮีย นะ จานะจาไล่เลย
โอ้ดูอะวิววิวโอ้โห หมอกสวยงาม
เหมือนเขาวาดรูปไว้เลย
ถ้าฝน เออเหมือนเขาวาดรูปเหมือนแบบ ในเราเราดูในหนังในละครนะเห็นไหม มีไอหมอกบนภูเขา เออ ได้มาเจอของจริงแล้วนะคะ ถ้ามันฝนไม่ตกมันน่าจะดีกว่านี้อยู่นะตอนนี้อันนี้เราแบบ นั่งรถไปแบบเกรงๆกับเส้นทางด้วยนะดูดูดู ดูเส้นทางที่เราจะขับลงดู นี่ก็เราจะถ่ายบรรยากาศให้ชมย้อนหลังนะคะทุกท่านเพราะว่า ไลฟ์สดให้ชมไม่ได้ นี่อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคนละมั่งนี่ ร้านค้าตัวนี้โอ้
บ้านค้าบ้านเรา
มีร้านค้าแล้ว
เนี่ยคนกำลังเห็นเขามาถอนอยู่นี่เลย
โอ้เวลาเขาไปเก็บเห็ดหาหน่อไม้เขาก็จะแวะมาถอนตรงนี้ ไอ้สายสวน
คนละสี่สิบคนละสี่สิบ
สายสวนเขาถนัดถนัดแนวนี้
เราต้ม
ไหนว่าไปบ้านกำนันนั้นผ่านแล้ว
ยังไม่ถึง
เลยยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
นี่
ลงเขายาวห้ากิโล
นี่นะ
อืม
ลงเรื่อยๆใช่ไหม
ลงห้ากิโล
โอ้ ลงเขายาวห้ากิโลนะคะ
ตรงบางกำนันมันเป็นท่าข้ามไปพม่าด้วย เรือ
เหรอ
รับส่งไทยพม่าไปพม่า
อ๋อ
ข้ามฟาก
ไทยพม่าหน้าในนะเอกชัยสัตว์ในละโยงทำจี
อืม
เหรอ
เออหาของให้โยงนะเชียงรถ
เคยจี้สิ
จี้หาลองยิ้มในกระเตะโอ้
เบี้ยตอนนี้ครับพูดจริงครับพูดว่าบางกิโลเนี่ย
ไอเกิด ไอ ไอเกิดมอน
กระเตะเนาะ
แต่พม่าได้พม่าทุเลยสัตุแกถ่ายรูปแกดีบ่
อ๋อนึกว่ามีอะไรขายอย่างเงี้ย
กระเตะเนาะ
มี
อืมก็เป็นเป็นตลาด
ข้ามไปฟังพม่าซื้อขนมซื้ออะไรกินดีเนาะ
โอ้ยกินขนมพม่านะ
ไอ้ยามน
สก้าสก้า
โอ้ ลงอีกแล้วค่ะอ่าต้องใช้เกียร์ ปรับเกียร์นะคะตอนนี้
นี่ครับเกียร์มันก็จะขึ้นเลขสอง
อ๋อ มันก็จะขึ้นเกียร์หน้าจอ
ครับเลขสอง อ่า
เออใครสอนมันก็จะขึ้นเกียร์หน้าจอใครสอน
ตอนนี้คือเลข เวลาเราปล่อยลงไปมันก็จะดัง
อ่าตอนนี้เราต้องใช้เกียร์แบบเกียร์ต่ำอืม
เราก็ปล่อยลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ใช้ระบบควบคุมมือ เราก็ไม่ต้องใช้เบรกเยอะครับ
อืม แล้วทางนะคะ ทางสายนี้ บางบางจุด ทางขาดก็มีค่ะชำรุด เป็นจุดเป็นจุดเลย ขาดมาครึ่งทางก็มี อ้าวเขาไปจอดทำอะไรอ่ะ
ทางสไลด์ครับ
แต่ทางทางนี้ทาง
โอ้ ดินสไลด์ลงหรือเปล่า
หน้าหน้าฝนน่ะรถมาอยากวิ่งทางนี้
สไลด์ครับ ดินขาดครับดินขาด
เนี่ยค่ะ โอ้ ทางมันขาด
ครับผม
โอ้ นี่เห็นไหมทางมันขาดเป็นจุดๆแบบนี้แหละค่ะ ดูค่ะ
นี่ก็
เห็นไหมน่ากลัวมาก
บ้านเราอูครับนี่บ้านเราอู
บ้านละอูคือ
บ้านเราอูบ้านพม่านี่เราอู
โอ้บ้านพม่า นั่นค่ะทุกท่าน เห็นไหม มันขาดมาครึ่งหนึ่งนั่นเลย
เอาวะพอใหญ่คลิปเลี้ยวไปก็ยัง
<laughs>
ครับ
ตอนนี้เขากำลังแบบซ่อมแซมอยู่นะคะ นู่น เนี่ย ถ้าใครไม่ชินเส้นทางมาแบบเร็วๆนี่ไม่ได้นะคะนี่
คันตัวมาบนบนโดนอะไรสไลด์ครับพัง
อันตรายมาก แล้วก็ช่วงหน้าฝนที่ฝนตกหนักๆอ่ะ
เออพังมาดู
โอ้ ดูมันพัง นี่ค่ะ โอ้ย เสียวนะนี่ มันแล้วก็สูงมากด้วยนะนู่นนะ
อย่าบังเลย
โอ้อาบังบ่นี่ อาบังมั่ง
บัง
บังกล้อง
เออเบิ้งป้องป้อง
ครับคือคือ
อาปง
มันมัน
อ่าผ่านมาแล้วนะคะ อ่ะสำหรับ อี พี นี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืม
ผู้สาวเบน
<laughs> นี่ผู้สาวอะไร กดไลค์
คือคนไปบอกคนเนนเลย
กดแชร์นะคะ อู้นี่นั่นนู่น ดูหมอกเต็มเลยนู่น อ่ะ นู่น โอ้
อาเจียงกัน
เส้นทางอีกยังอีกหลายกิโลอยู่นะคะ
อาเจียงกันมวยเลยฮะลุง
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้า คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะอยากเราเตแขกเข้ามานะคะ
หอนตาย หอนตายเอาโชคใช่
สวัสดีค่ะ
เฮีย หอนตายโชคใช่กูมัน